สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำมีอาการ สี่ อย่างนี้เป็นไส้ติ่งอักเสบแน่นอนนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับโรคไส้ติ่งอักเสบเป็นโรคที่พบได้บ่อยนะครับ เกิดจากไส้ติ่งของเรามีการอักเสบ มีการติดเชื้อขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุใด ๆ ก็ตามนะครับ และที่สำคัญเลยถ้าเราไส้ติ่งอักเสบแล้วแล้วเราไม่รู้นะครับ ปล่อยให้โรคดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยไส้ติ่งของเราอาจแตกได้ พอไส้ติ่งแตกแล้วเนี่ยอันนี้อันตรายแล้วนะครับ อาจจะทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือด ช็อกได้เสียชีวิตได้ และบางทีต้องนอนโรงพยาบาลเป็นเดือนเลยนะครับ ดังนั้นการสังเกตอาการเตือนจึงเป็นสิ่งจำเป็นและก็สำคัญมากๆเลยนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำครับสี่อาการเตือนนะครับที่เป็นตัวบ่งบอกเลยว่าไส้ติ่งของคุณอาจเกิดการอักเสบขึ้นมาแล้วก็ได้ จะได้รีบไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษานะครับ ถ้าอยากรู้กันแล้วว่าสี่อาการนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งปวดท้องนะครับ อาการปวดท้องเป็นอาการหลักเลยนะครับ ที่เป็นตัวบ่งบอกว่าคุณอาจจะเป็นไส้ติ่งอักเสบแล้วก็ได้ ซึ่งอาการปวดท้องของไส้ติ่งอักเสบเนี่ยจะมีลักษณะเฉพาะนะครับ อันดับแรกเลยครับ เวลาปวดขึ้นมาจะปวดรอบๆสะดือของเรานะครับ ปวดกลางๆท้องแบบนี้นะครับ และพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับ อาการปวดท้องเนี่ยไม่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นอาการปวดนะครับจะย้ายมาที่ท้องน้อยด้านขวานะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งของไส้ติ่งของเรานั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับใครนะครับที่มีอาการปวดท้องขึ้นมาบริเวณรอบๆสะดือนะครับ แล้วผ่านไปนะครับสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง จู่ๆอาการปวดย้ายที่นะครับมาอยู่บริเวณท้องน้อยด้านขวานะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือตรงท้องด้านล่างข้างขวาของเราเนี่ยแล้วมีอาการปวดมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับขยับตัวก็ปวดนะครับ แบบนี้ให้สงสัยเลยว่าอาจจะเป็นไส้ติ่งอักเสบแล้วก็ได้ อย่ารอช้านะครับ แนะนำว่าให้รีบไปโรงพยาบาลก่อนเพื่อทำการตรวจนะครับว่าใช่ไส้ติ่งอักเสบหรือเปล่า ถ้าใช่ไส้ติ่งจะได้รีบผ่าตัดต่อไปครับข้อที่สองคลื่นไส้อาเจียนนะครับ นอกจากอาการปวดท้องแล้วนะครับ เมื่อไส้ติ่งของเราเกิดการอักเสบขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เรามีอาการคลื่นไส้อาเจียนเยอะมากๆนะครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้กินของแปลกๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของอาหารทะเล อาหารไม่สุกนะครับ อาหารแสลงอะไรต่างๆ ไม่ได้กินเลย แล้วจู่ๆทำไมโอ้โหมันคลื่นไส้อาเจียนเยอะมากๆเลยนะครับ แม้ว่าจะกินยาแก้อาเจียนแล้ว อาการก็ไม่ดีขึ้น หรือว่าบางคนนะครับไปโรงพยาบาลฉีดยาแก้คลื่นไส้แล้วอาการอาเจียนก็ยังเป็นมากนะครับ ร่วมกับมีอาการปวดท้องน้อยด้านขวาแบบนี้ อันนี้ก็ให้สงสัยว่าเป็นไส้ติ่งอักเสบได้เลยครับ ข้อที่สามมีไข้สูงนะครับ เมื่อไส้ติ่งของเรามีการอักเสบขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ อุณหภูมิในร่างกายของเราก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากการที่ไส้ติ่งของเราเนี่ยมีการอักเสบมีการติดเชื้อขึ้นมานะครับ อุณหภูมิสูงนะครับ เวลาเราวัดแล้วถ้าได้มากกว่า สามสิบแปด สามสิบเก้า ขึ้นไปแบบนี้ ร่วมกับมีอาการปวดท้องที่หมอได้กล่าวไปข้างต้นแล้วแบบนี้นะครับ ให้สงสัยเลยว่าอาจจะมีอะไรอักเสบในท้องของเราแล้วก็ได้ ซึ่งถ้าปวดนะครับบริเวณท้องน้อยด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นตัวบ่งบอกเลยว่าน่าจะเป็นไส้ติ่งอักเสบจริงๆ แต่ถ้าเป็นปวดบริเวณอื่นเนี่ยก็อาจจะเป็นอย่างอื่นได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่มั่นใจนะครับให้รีบปรึกษาแพทย์ก่อนครับ ข้อที่สี่มีอาการกดเจ็บบริเวณท้องน้อยด้านขวานะครับเมื่อไส้ติ่งอักเสบเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้รอบๆตัวมันเนี่ยเกิดการอักเสบขึ้นมาด้วยโดยเฉพาะบริเวณผนังหน้าท้องด้านหน้าของเราแบบนี้นะครับเมื่อไส้ติ่งอักเสบนะครับผนังหน้าท้องก็จะอักเสบไปด้วยพออักเสบไปด้วยแล้วเนี่ยนะครับเวลาเรากดลงไปนะครับก็จะมีอาการเจ็บขึ้นมาแบบชัดเจนเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาสมมุติเวลาเราไปหาหมอนะครับคุณหมอเขาก็จะชอบกดบริเวณตรงนี้นะครับท้องน้อยด้านขวาเนี่ยเขาก็จะกดดูเลยว่ามีอาการเจ็บหรือเปล่าเขาก็จะถามว่าเจ็บไหมกดกระปล่อยนะครับอันไหนเจ็บมากกว่ากันอันนี้เป็นการตรวจดูเลยครับว่าผนังหน้าท้องของเราเนี่ยมีการอักเสบขึ้นมาหรือเปล่าถ้ามีการอักเสบขึ้นมานะครับตัวที่สงสัยมากที่สุดนั่นก็คือไส้ติ่งนั่นเองนะครับดังนั้นลองสังเกตตัวเองดูนะครับถ้ามีอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนกดเจ็บบริเวณท้องน้อยด้านขวาแบบนี้ก็ให้สงสัยว่าเป็นไส้ติ่งอักเสบได้ครับสรุปนะครับมีอาการสี่อย่างนี้เป็นไส้ติ่งอักเสบแน่นอนว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่หนึ่งครับมีอาการปวดท้องครับซึ่งอาการปวดท้องเนี่ยจะเป็นลักษณะเฉพาะนะครับอันดับแรกจะมีอาการปวดรอบสะดือจากนั้นเวลาผ่านไปครับอาการปวดเนี่ยจะย้ายที่ไปบริเวณท้องน้อยด้านขวาของเราครับอาการปวดจะเป็นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับขยับตัวไม่ได้อยู่นิ่งๆดีขึ้นนะครับแต่ถ้าขยับตัวแล้วจะมีอาการปวดมากขึ้นต่อมานะครับข้อที่สองครับมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเยอะแม้ว่าเราจะไม่ได้กินของแปลกๆนะครับแต่มีอาการคลื่นไส้เยอะไม่ว่าจะกินยาแก้คลื่นไส้ฉีดยาแล้วอาการคลื่นไส้ไม่ดีขึ้นมีอาการเบื่ออาหารแบบนี้นะครับก็ให้สงสัยเรื่องไส้ติ่งอักเสบครับต่อมาครับข้อที่สามครับวัดไข้แล้วได้ไข้สูงมากๆนะครับสามสิบแปด สามสิบเก้า ขึ้นไปหรือว่าบางคนมีอาการหนาวสั่นขึ้นมาได้เลยนะครับต่อมานะครับข้อที่สี่ครับมีการกดเจ็บนะครับบริเวณท้องน้อยด้านขวาเพราะว่าเวลาไส้ติ่งเกิดการอักเสบเกิดการติดเชื้อขึ้นมาแล้วจะทำให้รอบๆตัวมันเนี่ยเกิดการติดเชื้อแล้วก็อักเสบขึ้นเช่นกันนะครับดังนั้นบริเวณผนังหน้าท้องเราก็จะมีการอักเสบขึ้นมาเวลาเรากดลงไปแล้วเนี่ยเราก็จะมีอาการเจ็บนะครับนั้นลองสังเกตอาการของตนเองดูนะครับถ้ามีอาการครบทั้งสี่ข้ออันนี้ฟันธงเลยครับน่าจะเป็นไส้ติ่งอักเสบแล้วแน่นอนนะครับอย่าวางใจอย่าทนนะครับบางคนเนี่ยชอบทนไม่ยอมไปโรงพยาบาลคราวหลังก็จะมาเสียใจเพราะว่าเวลาไส้ติ่งแตกแล้วเนี่ยนะครับแทนที่จะนอนโรงพยาบาลประมาณวันสองวันนะครับบางทีนอนเป็นเดือนเลยครับบางคนสองเดือนเลยนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าไม่มั่นใจมีอาการปวดท้องแปลกๆถ้ายังไม่มีอาการอื่นๆที่หมอกล่าวมาเนี่ยถ้าไม่มั่นใจแนะนำว่าให้ไปรีบพบแพทย์ก่อนก็ได้นะครับเพื่อทำการตรวจรักษาต่อไปครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย